มาต่อกับคลิปที่2นะคะ ส่วนคลิปที่2เนี่ยจะอยู่ที่สีธรรมชาติเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นสีธรรมชาติที่พี่ๆชื่นชอบวันนี้มีมาเพิ่มเติมแล้วนะ งาน3ตะโกแล้วก็หน้านางชายคุยเป็นลายโฮ ทั้งโฮปะนะโฮปะเตือดยืนเครือพิเศษ พุ่งทอสอดเครือหางกระรอกล้วนๆแบบนี้เลย อันนี้คราวที่แล้วหมดไปแล้วทุกผืนนี่ค่ะวันนี้เอมาเติมให้แล้วนะ ตรงนี้พี่ๆสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยสีเขาใกล้เคียงกันนะคะ ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากๆเลย แล้วมีสีสดอยู่อุ๊ยสวย สวยทุกผืน สีธรรมชาติสวยทุกผืนก่อนจะไปตรงนี้เนาะเอขออนุญาตเริ่มต้นที่งาน3ผืนนี้ก่อนคุณแม่คุณแอดมินนี่แหละแอดมินใหญ่ จัดโปรให้พี่ๆพิเศษที่สุดเลย 6,900 บาทนะคะพี่ๆจำได้ไหมลายแบบนี้ที่เอ๋ใส่ไปในคลิปที่แล้วเนี่ย 8,500 บาทสำหรับ3ผืนนี้เป็น3ผืนสุดท้ายโปร6/6 6,900 บาท งานมัดหมี่เป็นร้อยลำเอ๋จัดมา3ผืนแบบนี้นะคะ ขออนุญาตเป็นผืนที่1 1ทับสำหรับคลิปที่2เราไล่จาก1ใหม่เนาะ1ทับ 6,900 บาท EP 2นะมี EP กับเขาด้วย เป็นงานทอยกตะกอ6ตะกอลูกแก้วอย่างนี้ เชิงอลังการงานสร้างแล้วพี่ดูลายผ้า หน้ากว้างผ้า1ผ้ายาวเต็ม2เมตรนะคะ นอกจากจะเป็นงานมัดหมี่สีธรรมชาติแล้วนะพี่นะ ยังทอสอดเครือหางกระรอกจากกะนิวแบบนี้เลย พี่ๆดูตัวลายผ้าอีกขยับให้ดูลายผ้าไกลๆใกล้ๆขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยงานรุ่นนี้มัดหมี่เป็นร้อยลำ แล้วราคาเนี่ยคือ 13,000 บาทโปรรอบที่แล้ว 8,500 รอบนี้ 6,900 บาทพี่ดูลายผ้า อลังการงานสร้างมากๆเลยชื่นชอบถูกใจแล้วสีสวยด้วย สีออกเป็นโทนน้ำตาลน้ำตาลเครือหางกระรอกงาม1คูณ2เมตร 6,900 บาททับหมายเลข1นะคะ เป็นงานทอพิเศษพรีเมียมที่สุดทับหมายเลข1เนาะต่อไปเป็นหมายเลข2หมายเลข2เนี่ยยังคงลายอลังการงานสร้างนะคะ แต่ว่าผืนนี้พี่ๆดูทางยืนทางยืนเป็นเครือริ้ว อย่างนี้ทอยก6ตะโกเป็นลูกแก้ว ตัวลายผ้าเนี่ยอลังการงานสร้างลายวิจิตรเราประยุกต์ลายมาจากลายโบราณที่เรามีกันอยู่นี่แหละค่ะพี่ขาแต่มามัดลายให้ดูวิจิตรงดงามตระการตาขึ้น2ทับ 6,900 บาทนี่เป็นโปรพิเศษที่สุดนะคะผืนนี้เป็นงานเชิงล่างอย่างเดียวเช่นเดียวกันเอกขยับให้พี่ๆดูเชิงใกล้ๆข้างบนไม่มีเชิงนะ แต่มีขอบเป็นขอบแดงๆอย่างนี้แล้วดูเนื้อท้องผ้าสีน้ำตาลสวยมาก เครือเส้นแนวนอนที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นเครือสายรุ้งนะคะ เป็นเครือสายรุ้งลายผ้าเป็นแบบนี้เลย1คูณ2เมตร เชิงล่างอย่างเดียว เชิงวิจิตรงดงามตะการตา2ทับ 6,900 บาท ราคาพิเศษที่สุดสีสวยเป็นโทนสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ต่อไปเป็นหมายเลข3 3ทับ 6,900 บาท เช่นเดียวกันผืนนี้จะคล้ายๆลายผืนที่1นะ งานเชิงล่างอย่างเดียวลายเดียวกันแหละพี่เอว่าแต่คนละโทนสี ผืนนี้มีหน้านางมาให้ด้วยเป็นหน้านางริ้วแบบนี้ เห็นไหมคะลายเดียวกันลายเดียวกัน ตรงนี้ค่ะเอาไว้แต่งจับหน้านางได้ 6,900 บาทราคาพิเศษที่สุด ท้องผ้าสีอ่อนนะคะ เป็นงานทอยก6ตะกอเป็นลูกแก้ว เชิงล่างอย่างเดียว เชิงวิจิตรงดงามดูผ้าสิคะสวยมากแล้วลายเนี่ยวิจิตรเนื้อนุ่มพริ้วทิ้งตัวและมีน้ำหนักผืนนี้หมายเลข3 6,900 บาททับ3เดี๋ยวให้ดูเชิงเนาะ เชิงสวยแล้วสีสวยอันนี้งานทอยากนะพี่นะลายเนี่ยมัดหมี่เป็นร้อยลำพอเรามัดหมี่เสร็จปุ๊บเอามามัดเอามาย้อมตอนเอามาทอเนี่ยต้องจับกระสวยคือเล็งทุกลายเล็งทุกเส้นในการพุ่งซ้ายไปขวาเนี่ยให้ช่วงลายเขาตรงกันไม่งั้นลายเบี้ยวลายไม่สวยพี่ดูเส้นไหมสิคะลายตรงกันแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะสวยมากถึงมากที่สุดผืนนี้หมายเลข3ราคาโปรพิเศษที่สุด 6,900 บาททับ3นะคะชื่นชอบถูกใจผืนไหนขอดูรูปภาพเพิ่มเติมทิ้งไลน์ไม่ใช่ทิ้งไลน์ ทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ข้างล่างนี้นะคะพี่ขาต่อไปมาต่อกันที่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นโฮ3ตะกอนี่1 2 3 4 5 6 7 8 8ผืนนะแต่สีเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันพี่ๆทักทายหรือว่าขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะต่อไปเป็นหมายเลข4เลยเนาะถัดจาก3ผืนที่ว่า3ผืนโปร4ทับ2,990 บาทโอ้ผืนนี้ลายก็แอบมีลูกเล่นนะพี่นะดูลายอย่างนี้นะคะจะเหมือนลายโฮเป็นโฮเป็นไม่ใช่เหมือนแล้วเป็นโฮเลย เนี่ยค่ะเป็นโฮแปรขนองทางยืนเนี่ยเป็นเครือริ้ว นะคะทางยืนเป็นเครือควบเส้นเข็นตีเกลียวทางพุ่งมัดหมี่ลายโฮแปรขนองทอสอดเครือหางกระรอกที่ดูลายเห็นไหมคะลายเนี่ยมัดหมี่และแอบมีลูกเล่นนะมาดูเต็มผืนกันจะเห็นลายชัดขึ้นเห็นไหมคะเหมือนลายซิกแซกฟันปลาแบบนี้เลย เหมือนลายซิกแซกฟันปลาแบบนี้เลยหน้านางเป็นหน้านางริ้วโทนผ้าออกเป็นสีแบบนี้1 คูณ 2 เมตรนะคะพี่ขานอกจากนุ่งจับหน้านางได้นุ่งป้ายได้แล้วคลุมไหล่ได้สวยเก๋ด้วยหมายเลข4 2,990 บาทโทนสีอย่างเงี้ยสวยๆดูสิคะแอบมีลายผ้าเหมือนซิกแซกฟันปลาตัวลายเนี่ยโฮแปรขนองนะแปรแปลว่าหัน ปึ๊บมัดรวมกันดูรวมกันทั้งผืนละผ้าเห็นไหมคะซิกแซกฟันปลาชัดเจนเลยสวยเครือหางกระรอกยืนเป็นเครือควบเส้นเข็นตีเกลียว4ทับ2,990 บาท ต่อไปเป็นหมายเลข5หมายเลข5ออกเป็นสีนวลตาโฮแปรขนองเช่นเดียวกัน ยืนเครือควบเส้นเข็นตีเกลียวทางพุ่งทอสอดเครือหางกระรอกหน้านางเป็นหน้านางริ้วแบบนี้ผืนนี้เป็นโทนสีอย่างเงี้ย ชื่นชอบถูกใจพิมพ์หมายเลข5เข้ามาได้เลยพี่ๆนุ่งจับหน้านางได้นะคะเนื้อหนาผ้าแน่นเป็นสีธรรมชาติทั้งพุ่งและยืนแล้วปุ๊บเราก็ทอฟืมพิเศษมัดหมี่ลายโฮแปรขนองยืนก็พิเศษสีก็พิเศษฟืมก็พิเศษแล้วราคาเนี้ย 2,990 บาทรับไว้ได้เลยอีกคุมไหล่ให้ดู เห็นไหมคะคุมไหล่ไว้สวยๆเก๋ๆอย่างนี้ติดรถติดลาเป็นของขวัญของฝากราคาเบามากนะ 2,990 บาทปกติงานรุ่นนี้นะคะ 3,500 บาทยืนเครือพิเศษย้อมสีธรรมชาติกว่าจะได้แต่ละสีแต่ละสีทั้งยากทั้งเย็นรับได้เลยค่ะพี่ค่ะผืนนี้โทนสีแบบนี้ หมายเลข5 5/2990 บาท ยืนเครือควบเส้น เข็นตีเกลียวทางพุ่งทอสอดเครือหางกระรอกเนาะแล้วถ้ายังไงพี่ๆชอบผืนไหนนะคะแคปไลน์แคปไลน์ แคปให้มีหมายเลขแล้วทักเอเข้ามาได้เลย หรือว่าขอเอดูรูปภาพสีมันใกล้เคียงกันมาก ขอดูรูปภาพสีเพิ่มเติมได้ไหมได้เลยนะคะ พี่ขา 2990 ผืนที่ 5 เนาะ ต่อไปเป็นผืนที่ 6 ผืนนี้เอแอบชอบนะ รอบที่แล้วก็ชอบ แล้วก็ชอบแล้วก็ขายด้วยนะไม่ดูวันนี้เอาสายไมค์มาไว้ข้างนอกจริงต้องสอดเข้าไปไว้ข้างในขอประทานโทษนะคะผืนนี้สวยพี่ๆดูสีมัดหมี่สิคะเหมือนผีเสื้อน่ารักแบบนี้เลย ยังคงยืนเป็นเครือพิเศษควบเส้นเข็นตีเกลียวเส้นแนวนอน ส่วนทางพุ่งเนี่ยสีเบจสีพาสเทลทั้งผืนผ้าพี่ แล้วทอสอดเครือหางกระรอกด้วยมัดหมี่ลายโฮเป็นโฮแปรขนงหน้านางเป็นหน้านางริ้วพี่ดูลายเต็ม สวยน่ารักนะคะผืนนี้ต้องใช้คำว่าน่ารักสีน่ารักลายน่ารักอีชอบลายนี้ผีเสื้อเป็นโฮแปรขนองนะ แต่ว่าเขาแต่งสีอย่างเงี้ยมัดจึ๊บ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 ได้สีที่มันออกมาตรงเหลืองเหมือนผีเสื้อเลยเนาะพี่เนาะสวยมากถึงมากที่สุดนะคะ เป็นหมายเลขที่ 6 2,990 บาททับ6ผืนนี้เชียร์หนักเลยอะ ไม่ได้ต้องแบ่งกันเชียร์ <laughs> ว่าเชียร์ผืนไหนแล้วพี่ๆจะทักมาพี่ดูสิคะสีสวยสีน่ารักแบบนี้ทั้งผืนผ้าเลย 2990ทับ6นะคะ ต่อไปเป็น7 7เนี่ยเป็นโฮสุรินเลยโฮปะเตือแต่ว่ามาในโทนสีสันสดใสแบบนี้ เครือนะคะ ควบเส้นเข็นตีเกลียวทางพุ่งเนี่ยมีหัวหางกระรอกมีโกนกระเอ็ดตามแบบฉบับของลายโฮผืนนี้สีสดใสพี่และเป็นลายโฮที่สวย7ทับ 2,990 บาทลายแบบนี้สวยพี่ขาตรงขีดเขามาเจอกันอย่างจังหวะเนี่ยค่ะดูทั้งผืนผ้าสิคะขีดตรงขาวๆเด่นๆชัดๆมาเนี่ยมาเจอกันแบบมีจังหวะจากโคลนงามเนาะ เห็นไหมคะชัดเจนสวย7นะคะ 2,990 บาททับหมายเลข7เดี๋ยวยังไงถ่ายรูปไว้ให้พี่ๆดู นะคะ ต่อไปเป็นหมายเลข8ทักได้เลยนะ หลังจบคลิปวันนี้เนี่ยเดี๋ยวปล่อยปุ๊บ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 8ทับ 2,990 บาทสีนี้ กลางแค่นี้ก็พอเนาะให้พี่ๆดูความแบบสวยความสีอย่างนี้ ชอบสีไหนเนี่ยสีตรงนี้ใกล้เคียงกันเลยนะคะ ดูสีเพิ่มเติมดูลายเพิ่มเติมทักได้เลย8ทับ2990หน้ากว้างผ้า1ผ้ายาวเต็ม2เป็นลายโฮแปรขนงนะคะ เป็นลายโฮแปรขนง8ทับ2,990 บาทสีสวยแบบนี้เลย ตรงนี้มีแสงไฟด้วยนะ สีจริงเขาจะเหมือนตอนที่เราดูใกล้ๆตรงนี้นะคะ ประมาณนี้1คูณ2เมตร8ทับ2990ต่อไปเป็นหมายเลข9 9ทับ2990 9ก็สวย9เหมือนพื้นที่เอชอบเลยอะ ดูสิคะสีน่ารักลายน่ารักเส้นแนวนอนที่เห็นเป็นยืนควบเส้นเข็มตีเกลียวทางพุ่งมีกลกระเอ็ด จุดขาวๆเนี่ยค่ะเป็นกลกระเอ็ดลูกออสแล้วก็ทอขั้นหางกระรอกหน้านางเป็นหน้านางริ้วตรงนี้เป็นงานทอ3ตะกอสีธรรมชาติ9ทับ ให้ดูสีใกล้ๆพี่เนี่ยลายสวยอย่างนี้เลยยังไม่ได้อบอาบน้ำยานะพี่นะชื่นชอบถูกใจพิมพ์รับหมายเลข9ได้เลยสวย9ทับ2,990 บาทนะคะ อยากได้ 10 ติดเหมือนผืนที่ 1 เลยเนาะ มีซิกแซกฟันปลาเห็นไหม 10 ทับ 2,990 บาท ยังคงยืนเครือพิเศษนะคะ ทางพุ่งทอสอดเครือหางกระรอกเช่นเดียวกัน ทับหมายเลขที่ 10 สวยสวยค่ะพี่ค่ะ สวยทุกผืน วันนี้ดูแต่โทนสียังไงแล้วทักได้เลย เดี๋ยวจะถ่ายรูปเทียบให้ดูเลยอ่ะ ผืนนี้ 11 11 ก็ซิกแซกฟันปลาเช่นเดียวกัน 2,990 บาท ลายแบบนี้เลย พอมองเห็นไหมเนี่ยค่ะ เห็นไหม เส้นชัดเจนนะคะ เส้นชัดเจน มัดหมี่เป็นลายฮู ฮูแปรคะนอง สีเขียวนำๆ สำหรับผืนนี้เขียวเบจเบจ เขียวพาสเทล 11 2,990 บาท อันนี้ไม่ได้ไปเร็วเลยนะ แต่คือว่าเข้าใจพี่ๆเลยว่าพี่จะต้องแบบ ถ้าไม่ชอบจริงๆนะ สีจะต้อง ถ้าอันไหนเราชอบสีมันจะโดดขึ้นออกมาให้เราเห็นอยู่แล้วเนาะ ตรงนี้สีสันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเนาะ พี่ๆค่ะ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลย ถ่ายเทียบให้ตั้งแต่ผืนที่ 4 5 6 7 8 9 10 11 นะคะ เป็นโฮ แล้วก็ควบเส้นเข็นตีเกลียวทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 เดี๋ยวเรามาต่อในคลิปที่ 3 กันเลยนะคะ